ในส่วนนี้ เดี๋ยวไปอยู่แล้ว
เดี๋ยว
บัญชา เหรอ
เพราะว่าเด็ก
ชื่อมงเหรอ
ชื่อมงเพราะว่าเด็ก ถ้าเป็นชั่วโมง
รอมันสายๆแล้ว ดีครับมารายงานว่า
ไอ้นั่นน่ะไอ้เมื่อกี้ที่มาแทน เป็นเมียของมันแล้วก็เอา
เส้นน้อยๆเนี่ยเนาะ โอ้นี่เส้นน้อยนี่
เนี่ย
บัญชา
บัญชาก็อยู่หลังนี้ค่ะ
หลังนี้เหรอ
คนละเลขที่ไงเรียกอีกหลังนึง
แต่ว่าหนูคือหนู
มัน
คือหนูตอบตรงๆ
อ่า
หนูไม่รู้คนอื่นหนูรู้แฟนหนูเป็น
ซึ่งเป็น ผู้เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาตามหมายจับเนาะ ทีนี้ ทางปปส.ต้องอายัด ทองไว้ก่อน แล้วให้เมีย หรือผู้ต้องหามาชี้แจง
10 สายแล้วครับผมเคยรับสายผมสักวัน ผมเคยรับสายผมเลย สถานที่ประชุม
พี่กินต่อกล้วยทุกทีเลย
ตำรวจภูธรภาค5ตำรวจภูธรจังหวัดรับคณะของพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอก เรียนเชิญครับ การปฏิบัติการยุทธการพิทักษ์ล้านนา เพื่อดำเนินการปฏิบัติการเครือข่ายค้ายาเสพติด และยึดทรัพย์สินนะครับ กุมภาพันธ์ 2564 รวมถึงจุดของเป้าหมายอย่างสถานีตำรวจภูธรภูซางครับจะมีการรายงานผลปฏิบัติอย่างเป็นทางการ พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์ รองกศ1พลตำรวจตรี
ภาค 5นะครับโดยรวมเนี่ยเหมือนสถิติลดลงนะครับจะเลี่ยงไปทางด้านอื่นเพราะว่าทางภาค 5เนี่ยบูรณาการกำลังทุกฝ่ายครับทหารตำรวจฝ่ายปกครองปปส.
ครับ
นะครับร่วมกันพอเราทำงานเข้มแข็งเขาก็ต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะขนออกไปให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามไปทิศทางอื่น นะครับภาพรวมเป็นแบบนี้คือ DNA พวกนี้เราก็ไปเป็นดักโปรไฟล์คือกลุ่มผู้ต้องสงสัยเราก็ไปเก็บไว้ นะครับแล้วต่อไปถ้าเราไปเจอยาเสพติดมีพออะไรทั้งหลายเนี่ยถ้ามี DNA ปนเปื้อนถ้าเป็นเครือข่ายถ้าเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเป็นพ่อแม่ลูกอะไรเนี่ยมันจะยืนยันตัวบุคคลได้
ครับก็สืบสวนง่ายขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ครับเนื่องจากว่าในพื้นที่ของอำเภอเวียงแก่นนะครับ มันอยู่ใกล้ชายแดน ประเทศลาวนะครับข้ามแม่น้ำโขงเข้ามา ผู้เกี่ยวข้องยาเสพติดก็จะนำยาเสพติดนะครับลักลอบข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาแล้วก็มาพักอยู่ในพื้นที่อำเภอเวียงแก่น
ครับ
เพื่อกระจายสินค้าไปสู่พื้นที่ตอนใน
ครับ
พื้นที่บ้านห้วยหานตำบลปอเวียงแก่นนั้นเป็นหมู่บ้าน ชนเผ่าม้งที่ มีการออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องยาเสพติดไว้ถึงจำนวนมากถึง 60 กว่าคนนะฮะเมื่อเช้าเนี่ยเจ้าที่
ครับ
ตำรวจและฝ่ายปกครองทหารทุกฝ่ายจึงได้เข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นผู้เกี่ยวข้องที่มีหมายจับอยู่แล้วนะครับและเราก็สามารถจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญได้1รายที่ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทราบไปแล้วและที่เราต้องทำการเก็บ DNA ของผู้เกี่ยวข้องเนื่องจากว่า หมู่บ้านห้วยหานตำบลปอเวียงแก่นเป็นที่พักพิงแล้วก็เป็นที่ลำเลียงยาเสพติดไปสู่พื้นที่ตอนในบางครั้งผู้กระทำความผิดนะครับได้หลบหนีไปแต่เราจำเป็นที่จะต้องสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดจึงทำการเก็บ DNA ญาติพี่น้องบุคคลเกี่ยวข้องไว้เพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดต่อไปครับ สถานที่แห่งนี้ที่เรา ทำการตรวจยึดเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่เราพิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นพื้นที่ที่ ผู้กระทำความผิดนะฮะได้ใช้เป็นสถานที่ในการพักยาเสพติดนะเพื่อที่จะลำเลียงไปสู่พื้นที่ตอนในซึ่งเป็นศูนย์กลางของการลำเลียงสู่ที่ตอนในทั้งไปทั้งจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดลำปางและจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งผู้กระทำผิดจะเลือกไปว่าเส้นทางไหนที่เจ้าที่ของเรานะครับแผ่ว เผลอหรือว่าไม่เข้มแข็งนะครับเขาก็จะไปตามเส้นทางดังกล่าวเป็นที่ที่รวมกระจายสินค้าครับ
ที่รักครับวันนี้ก็เป็นการเปิดยุทธการ พิทักษ์ล้านนานะครับของ เป็นการบูรณาการกำลังร่วมกันนะครับของตำรวจภูธรภาค 5 แล้วก็ ทหารในพื้นที่ปปส.ภาค 5 สรรพากร แล้วก็ปปง นะครับ เป็นการบูรณาการหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ เพื่อตรวจค้นยึดทรัพย์ขยายผลคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งหมดนะครับ ภาพรวมเนี่ย วันนี้เรามีเป้าในการตรวจค้นทั้งหมด 600 กว่าเป้านะครับ แล้วก็บุคคลตามหมายจับ 140 กว่าหมาย แล้วก็ยึดทรัพย์สินบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้เป็นจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัตินะครับ เป็นการบูรณาการกำลังร่วมกันทุกฝ่ายนะครับ เพื่อป้องกันลดปัญหาการจำหน่ายการเสพยาเสพติดของพี่น้องประชาชนเรานะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในภาพรวมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ที่ร่วมกัน บูรณาการได้อย่างผลเป็นรูปธรรม